เอาเลย
นมัสการท่านอาจารย์ที่เคารพ ดิฉันมีความสงสัยที่ท่านได้พูดเป็นปริศนาธรรมว่าต้นไม้และหินเนี่ยพูดได้เนี่ยหมายความว่าอย่างไร
คนละเรื่องแล้ว คนละเรื่องที่ถาม
เดี๋ยวนะครับผมขอเรียนให้ท่านนักศึกษาทั้งหลายทราบนะที่ว่าถามอาจารย์นะในความปัญหาที่ท่านบรรยายวันนี้นะครับที่ไม่มีข้อข้องใจอะไรที่ท่านบรรยายวันนี้ชั่วโมงนี้นะครับถ้าเปิดอภิปรายทั่วไปแล้วเดี๋ยวก็พูดกันไม่รู้จักจบครับนี่ขอว่าเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับชั่วโมงวิปัสสนานี่แหละครับอานาปานี่แหละครับ
ก็ได้เหมือนกัน
นะเราฟังไปแล้วมีข้อข้องใจตอนไหนนะสงสัยในเคล็ดลับการปฏิบัติ
นี่จะบอกให้ ไปนั่งที่โคนไม้หรือข้างก้อนหิน แล้วทำอานาปานสติให้ดีที่สุด แล้วจะได้ยินก้อนหินพูด จะได้ยินต้นไม้พูดไม่รับประกัน รับประกัน เอาสิลองดู
นะครับ รับฟังไปแค่ครั้งก่อนนะครับเอาแล้วใครมีอะไรครับมีปัญหาอะไรก็ได้แต่ปัญหาในเรื่องวันนี้นะครับอันไหนท่านอาจารย์บรรยายวันนี้ ถ้าไม่มีใครเดี๋ยวผมก็ต้องเชิญแฟนเก่าแล้วครับ แฟนเก่าที่อยู่ประจำก็คือท่านศึกษาซ้อน
อยู่ได้
วันนี้เห็นได้ข่าวว่าค้นมาด้วย คือค้นมาฟังครับบอกจะมาแข่งกับที่อาจารย์ค้นมาเทศ อาจารย์ค้นมาเทศท่านศึกษาซ้อนค้นมาฟัง